เหล่านี้คือเบื้องหลังที่ทำให้
ฝุ่น PM 2.5 จางหายไป
แม้จะเป็นวันหยุดปีใหม่แต่พวกเขา
ไม่ได้หยุด
มีใจและทำให้
ไทยทุกคน
เราต้องเป็นกำลังใจให้เขา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับยังไม่เข้าใจการปฏิบัติงานหรือการทำงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นหรือว่าโดยเฉพาะบนฟ้าเมื่อเครื่องไปบนฟ้าแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เล็กกว่าตัวแมลงวัน ก็มองไม่เห็นแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะ นำเบื้องหลังการทำงานไม่ว่าบนฟ้าหรือว่าภาคพื้นดินที่เขาประสานกันนะครับเอาให้ท่านรู้ว่า วันหยุดเราเที่ยวกัน5วัน10วัน แต่พวกเขาส่วนหนึ่งต้องมานั่งเรียกว่าประชุมสุมหัวกันเพื่อหาทางระงับยับยั้งไม่ให้ฝุ่นร้ายเนี่ยมันกระจายไปทั่วทั้งประเทศนะครับโดยกองบัญชาการใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ที่นี่เลยตั้งที่หัวหิน นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินแล้วก็ยังมีจุดกระจายรอบปริมณฑลไม่ว่าระยองแพร่หรือก็เชียงใหม่กาญจนบุรีนะครับประสานกัน โดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมที่ได้มาว่า ฝุ่นมายังไงมายังไงมายังไงยังไงกระจายอยู่ใน แล้วเขาจะขึ้นไปดักยังไง ขึ้นไปดักด้วยการใช้น้ำแข็งแห้งหรือว่าน้ำเย็นไปโปรยในชั้นบรรยากาศที่มัน มีความร้อน และทำพอโปรยเสร็จแล้วอากาศก็จะเกิดภาวะผกผันผมพูดไปอาจจะถูกผิดแต่ว่าภาษาชาวบ้านนะภาวะอากาศเกิดการผกผันมันเกิดหลุมอากาศข้างบนขนาดใหญ่แล้วมันก็จะดูดไอ้ฝุ่นนี้ไป ดูดขึ้นไปให้ลอยออกไป ถ้ามันมาฝุ่นมาทางภาคออกเฉียงเหนือเขาก็ไปขึ้นดักทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ดูดฝุ่นนี้ขึ้นไปถ้ามาทาง เชียงใหม่ใช่ไหมครับ ก็ไปทำลักษณะเนี้ย ที่เชียงใหม่เปิดหลุมอากาศแล้วดูดฝุ่นขึ้นไปปริมณฑลกรุงเทพ ก็ทำย่านสมุทรสงครามสมุทรสาครนะ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะ ทำอยู่อย่างเงี้ยแต่ท่านไม่เห็นหรอกภาพเหล่านี้เราพยายามจะบอกท่านว่า เขาทำอยู่ แล้วน้องๆเหล่านี้นะครับ นั่งทำงานกันทุกวันเหมือนกินยาเนาะวันละ3 เวลา <laughs> <laughs> แต่เป็นยาใจที่ช่วยให้จิตใจของพวกท่านนะครับดีขึ้นแล้วก็สุขภาพร่างกายแล้วก็เรานะฮะก็ดีขึ้น ก็ต้องเรียนถามคุณฉันตินะครับซึ่งท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์และก็ผู้เชี่ยวชาญของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เราทำอยู่ทุกวันนี้และทำทุกวันเนาะ
ใช่ครับทั้งวันครับ
ผล เป็นอย่างไรบ้าง ท่าน บอกกับพี่น้องเลยครับ
ครับตอนนี้ตั้งแต่เราทำมาตั้งแต่วันที่2 ธันวาคมจนถึงวันนี้วันที่ 34ไม่ใช่วันที่29ครับผลก็คือช่วยลดฝุ่นให้มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานได้เยอะมากกว่า 60-70% นะครับ ที่เราทำมานะครับนับตั้งแต่วันที่2มานะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็มีบางช่วงที่ฝุ่นค่อนข้างเยอะอย่างช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็จนถึงอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นฝุ่นที่มาจากนอกประเทศ
ครับ อ๋อ
เราก็พยายามระบายออก ก็คือระบายก่อนที่จะเข้ากรุงเทพหรือก่อนที่จะเข้าเชียงใหม่
อืม
ส่วนหนึ่งนะก็เป็นทับหน้าไปอยู่ฝั่งที่ฝุ่นมันมา
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือระบายออกที่มันขังอยู่ในบริเวณกรุงเทพหรือเชียงใหม่เราก็ช่วยระบายตรงนั้นออก
อ่า อืม
ซึ่งเทคนิคที่เราระบายออกคือเรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นการก่อเมฆเลี้ยงเมฆซึ่งเป็นตำราฝุ่นหลวงพระทาน
อืม
ซึ่งเราได้ต่อยอดตรงนี้มาใช้งานเรื่องของการระบายฝุ่นอันที่3ก็คือเรื่องของที่เราวิจัยเองนะครับก็คือลดชั้นบรรยากาศผกผันลดอุณหภูมิมันลงเพื่อที่จะให้ฝุ่นที่มันโดนขังด้วยชั้นนี้ให้มันสามารถระบายออกไปได้นะครับ
อืม
ซึ่ง ก็ระบายได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะ มีอุปสรรคนิดนึงก็คือเรื่องของระดับการที่เราจะไปบินไม่ว่าจะเป็นความสูงในการบินซึ่งมันอาจจะต่ำเกินไปบริเวณที่มีฝุ่นเยอะเราก็ลงไปไม่ได้นะครับส่วนบริเวณที่เราสามารถทำงานได้เราก็เคลียร์ออกฝุ่นก็ระบายออกได้นะครับ
เนาะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ ดีขึ้นมากเลยนะอากาศใช่ไหมฮะ
ครับดีขึ้นมากครับ
ไม่มีตรงไหนยังไงร้องว่ามองไม่เห็นพระอาทิตย์มองไม่เห็นยอดดอยสุเทพไม่มี
ครับตอนนี้ดอยสุเทพยังเห็นทุกวันครับ
<laughs> ไม่หายไปไหน
ยังไม่หายครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือสองอย่างที่ท่านว่าหนึ่งคือเอาก้อนเมฆเนี่ยไปซับฝุ่น
ใช่ครับ
ทำเมฆนะเพื่อดูดซับฝุ่นที่มันลอยมานะครับหนึ่งอันที่สองก็คือ
ใช่ครับ
เจาะเรียกภาษาชาวบ้านก็คือเจาะ ปล่อง ท้องฟ้าขึ้นไป
ครับผม
นะครับโดยใช้น้ำแข็งแห้งกับหรือว่าน้ำเย็นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำ แล้ว ถือว่าได้ผลเพราะว่า 60-70% แล้วเราจะทำอย่างนี้ไปอีกนานมากน้อยแค่ไหน
ฝุ่นกรุงเทพก็จะไปจนถึงประมาณเดือนมีนา
โอ
นะครับ
้
เดือนมีนาซึ่งยังไม่ถึงจุดที่มันสูงสุด เท่าที่ผ่านมานะและ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ถึงสุดนะ
ใช่แล้วทีนี้ ถ้าเป็นเชียงใหม่ภาคเหนือก็จะ มีนาเมษาซึ่ง
อ๋อ
ค่อนข้างเยอะเยอะมากนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่วันนี้เราได้ ซื้อภาพดาวเทียมมาจากต่างประเทศทำให้เรารู้หมดว่าฝุ่นมาทิศไหนทิศไหนใช่ไหมครับ
ครับ
มาเหนืออีสานมาใต้มา ตะวันตกรู้หมดเลย
ใช่รู้หมดครับ
แล้วก็ขึ้นไปปฏิบัติการ ทำการโจมตีซะก่อน
ใช่ครับไประบายออกก่อน
ระบายออกก่อนเนาะ
ครับ
ก็ถือว่า เป็นหนึ่งใน อาเซียนหรือเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ ที่คนไทยเราตื่นตัวเรื่องนี้ แล้วก็ ทำเรียกว่าทำมากกว่าเขาอ่ะ มีใคร ประเทศไหนชื่นชมเราบ้างไหมครับเท่าที่ทราบ
ก็ มีอินโดที่มาร่วมกันนะครับร่วมกันทำร่วมกัน
อ๋อ
เขาเรียกประชุมทางวิชาการ
อ๋อ
จีนเขาก็สนใจนะครับเพราะว่าเขา
อืมอืม
ก็มีปัญหาเรื่องนี้พอสมควรนะครับ
อืมอืมอืมเนาะ เอาท่านเนื่องจากเป็นกองบัญชาการที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะท่านอยากจะบอกฝากอะไรไปกับอย่างพี่น้อง ทั่วไทยนะ ให้เขามีความสุขในปีใหม่เนี้ยและมีความสุขต่อๆไปแต่ว่าตัวเราพร้อมที่จะ เสียสละเวลาตรงนี้เชิญเลยฮะ
ครับในช่วงปีใหม่ก็เราก็ทำงานเต็มที่ตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกรมที่จะ ทำให้ บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่เนี่ยมีอากาศที่สะอาดนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนที่ออกไปท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ ไปเที่ยวบริเวณที่กลางแจ้งได้นะครับเราพร้อมที่จะทำงาน ตลอด ในช่วงที่เกิดฝุ่นนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ปกติอยู่กรุงเทพ
ปกติผมอยู่ภาคใต้ครับอยู่สุราษฎร์ธานี
อ๋อ อ๋อสุราษฎร์นะ
ครับผม
สุราษฎร์ธานีแปลว่าเมืองคนดีแต่ว่าเนี่ยคนดีอ่ะจากสุราษฎร์อ่ะก็มาช่วยคนทั้งประเทศที่หัวหินนะ
ครับ
ที่นี่หัวแข็ง
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงบ้างนะครับต้องมา ทำงานไม่ได้ไปเที่ยวไหนเขาเลยเนี่ยช่วงปีใหม่
ก็ จริงๆก็เราทำงานมาปีที่แล้วเราก็เริ่มตั้งแต่ทำงานเรื่องของฝุ่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญท่านชันติมาแต่ว่าปีนี้เราก็มีความเข้มข้นในการทำงานมากยิ่งขึ้นมีการตั้ง
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อระบายฝุ่นมากยิ่งขึ้น
อืม
มีหลัก เทคนิคอะไรที่เราพัฒนากันขึ้นมากขึ้นปีนี้เรามาทำงานที่เขาเรียกว่า เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ได้ให้ฝุ่นมันระบายออกไปได้มากที่สุดครับ
เนาะ คือเราจับทิศทางมันได้แล้วเราเห็นมันเคลื่อนไหวนะก็เริ่มเข้มข้นกับมัน
อ่า ใช่ครับ
เอาให้ตายไหม
<laughs>
<laughs> คือเราตายไม่ใช่มันตาย ปกติอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้สุราษฎร์ธานีครับ
อ๋อด้วยกันนะ
ด้วยกันครับ
แล้ว คิดนึกยังไงสำหรับช่วงปีใหม่เราไม่ได้ไปไหนเลยแต่ว่า ต้องมาช่วยทำงานตรงนี้ครับ
ก็ด้วยหน้าที่และภารกิจหลักของกรมอยู่แล้วครับเราทำงานทุกวันปีที่แล้วก็เช่นกันครับก็ทำงาน ปีใหม่ยาวควบไปเลยครับไม่ได้หยุด
เนาะแต่ว่า
ครับ
<laughs> ไม่มีใครเห็นเรานะครับต้องมาอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเปิดห้องสี่เหลี่ยมให้เห็นว่ายังมีบุคคลเหล่านี้นะครับทำงานอยู่หลังเบื้องหลัง การที่ทำให้ฝุ่นมันจางหายไปแล้วเราก็มีชีวิตที่สุขสบาย ฝนเอ๋ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์ราชัน จากใจกรมฝนหลวงที่ห่วงประชาดุจพระเมตตาไม่เคยสูญสิ้น จะทำเพื่อประชาชนลบความยากจนให้แด่ดินโปรดจงได้ยินกรมฝนหลวงเรา แต่ ดนตรีพร้อม ขอให้กรมฝนหลวงจงเจริญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จง ประเทศไทยจง <laughs> พี่น้องประชาชนจงมีความสุข
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง